ณเดชน์ญาญ่าไปร่วมงานแต่งที่สวีเดน ชาวเน็ตแห่เข้ามาแซวว่าไปดูงานมาแน่ๆ เป็นคู่รักซุปตาร์ที่แฟนคลับรอฟังข่าวดีอยู่ครับสำหรับคู่ของณเดชน์คุกิมิยะและญาญ่าอุรัสยา ที่คบหาดูใจกันมานานแล้วนะครับ และทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์หวานๆออกมาให้แฟนคลับได้เห็นกันอยู่บ่อยๆด้วย ล่าสุดครับทั้งณเดชน์และญาญ่าได้ไปเที่ยวพักผ่อนแบบสวีทมุ้งมิ้งที่สวีเดนนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าทั้งคู่ก็ได้โพสต์อวดภาพความหวานให้แฟนคลับได้ดูผ่านทางอินสตาแกรมด้วย รวมถึงณเดชน์ยังได้โพสต์แชร์ถึงความทรงจำที่ได้ไปร่วมบรรยากาศงานแต่งที่สวีเดนมาด้วยครับ โดยเขาได้โพสต์ออกมาเป็นภาษาอังกฤษซึ่งแปลออกมาเป็นไทยว่า หนึ่งในความทรงจำที่ดีที่สุดในชีวิตกับการได้อยู่ท่ามกลางผู้คนที่สวยงาม งานแต่งงานของชาวสวีเดนนั้นเรียบง่ายมาก แต่เต็มไปด้วยอารมณ์และความสุข ขอบคุณบ่าวสาวที่เชิญมาร่วมงาน เป็นเมืองสวยงามที่ผมลืมไม่ลง ยินดีกับอีไลและแคสเปอร์ มีสิ่งดีๆมากมายที่ผมได้เห็น มีผู้คนดีๆมากมายที่ได้พบ ขอบคุณญาญ่าที่รักของผม ที่พามางานแต่งงานที่ไม่ธรรมดานี้ ซึ่งหลังจากที่เขาได้โพสต์ออกไปมีเพื่อนๆในวงการบันเทิงรวมถึงแฟนคลับและชาวเน็ต เข้ามาคอมเมนต์แซวแล้วก็ชื่นชมในความน่ารักของทั้งคู่เยอะมากๆเลยทีเดียวครับบางคนบอกว่าไปดูงานมาแน่ๆบางคนบอกว่ารอวันที่ทั้งคู่เป็นเจ้าของงานอยู่นะ และบางคนถึงขั้นบอกว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวของพี่แบร์กับพี่ย่าล่ะ